โดยที่จะต้องคำนึงถึงว่าสถานที่แห่งนั้น มันจะต้องไม่มีสองคุณลักษณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปรารภไว้ นั่นก็คืออะไรล่ะ ไม่มีการเคารพสักการะในที่แห่งนั้น จากบรรดาคนต่างศาสนิก และสถานที่แห่งนั้นจะต้องไม่มีการเฉลิมฉลองจากคนต่างศาสนิก หากไม่มีทั้งสองคุณลักษณะเหล่านี้ให้เขาสามารถที่จะบนบานได้ในสถานที่ที่เขานั้น ได้ตั้งมั่นเอาไว้ แต่ถ้าหากว่ามีสองคุณลักษณะ หรือว่าหนึ่งในสองคุณลักษณะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประโยคต่อมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะอินนะฮูลาวะฟาอะลินัซรินฟีมะซียะติลลาห์ เพราะไม่มีการรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เพื่อที่จะแลกมาด้วยกับการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หมายถึงว่าบางคนเนี่ยพี่น้อง บนบานเพื่อที่จะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากฉันได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันก็จะดื่มเหล้าหรือว่าทำสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนานั่นเอง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประโยคนี้ หมายถึงว่าทุกสถานที่ที่เป็นการตั้งภาคีหรือว่าเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุญาตในการปฏิบัติอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะใครที่ปฏิบัติในสถานที่ที่มีการตั้งภาคีหรือว่าการฝ่าฝืนการกระทำของเขาการบนบานของเขาถือว่าเป็นการฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนา ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนั้นหากสถานที่แห่งนั้นมีข้อห้ามต่างๆก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนา เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะหากการที่เขาได้ฝ่าฝืน หลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่ากับว่าเขานั้นได้ฝ่าฝืนต่อการบนบานเช่นเดียวกัน การที่เขาบนบานในสถานที่แห่งหนึ่ง แต่เขาไปฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้ท่านนบีเนี่ยห้ามประชาชาติของท่านถือว่าไม่อนุญาตในการที่เราไปรักษาคำมั่นสัญญาแลกมาด้วยกับการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการพี่น้องรู้ทั้งรู้แหละว่าเราเนี่ยจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาแต่การที่เรารักษาคำมั่นสัญญาเป็นคำพูดออกมาแล้วบนบานของเรามันไปฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาเราจะต้องปัดตก เพราะหลักการศาสนาจะต้องมาก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมาก่อน คำมั่นสัญญาของเรา มาก่อนพฤติกรรมของเรา